สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะเมื่อนี้จะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางกับแม่บัวนะคะ เข้ามาแล้ว 3 งวดซ้อนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะคะ ว่างวดนี้แม่บัวเพิ่นฝันแล้วก็ได้ตัวใดไป FC ไปน้ำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่
บัวสวัสดี ครับ
เออ
สวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
ะ
เออหลายคนก็สิบ่ฮู้จักได้แม่บัวนี่แม่นไผน้อว่าซั่นเป็นแม่บ้านของอ่าพ่อเทือง อืม
แม่บัวก็คือแม่บัว
แม่บัวก็คือแม่บัว เออเอา
พอเที่ยวเป็นไผ
พ่อเทืองเป็นไผ
ว่าเทื่องเป็นไผบานนี้พี่น้อง
เออเอาไปไปสืบหาเอาเองพ่อเทืองเป็นไผเออเนาะในในเรื่องของความฝัน ตั้งแต่กี้ผัวเพิ่นนี่บ่ได้หากินไก่เด้
เอา
เออ มาถ่ายเอาเมียนี่ เออ บ่ต้องขับรถไปหากินไก่แม่นบ่แม่บัว
แม่น
เออ
เอาเมื่อนี้เฮาก็บ่ได้ไปหากินไก่
ฝันแม่นเขามาหลายงวด
เออ
ตัวสั่นนะเฮากินใกล้ๆเนาะเอาเจ้าๆ
เจ้าจ้อนี่ละ
กินกันจ่อๆนี่แหละเออตายเมียลงเผอิญว่าเมียเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นเด้แม่นบ่
เนาะ
แม่น
เออ ได้ได้ใส่ย้อนอยู่ได้เนาะ
แม่น
ครับ อืม เป็นจังไดซุมื้อยังคือเก่าบ่
คือเก่า
คือเก่า คนเก่าเนาะ
คนเก่าก็คือเก่าล่ะเนาะ
เออเพิ่นน่ะ
เขาจักงวดแล้วคะแม่บัว
เขามานี่ 3 งวดแล้ว
ล่าสุดนี่บ่
แม่น
ห่วยเว้าไปตามมีแห้งเดี๋ยววะ
ต่อกันเลยเนี่ย โอ้ต่อกันสามงวดซ้อนครับ
สามงวด งวดที่ผ่านมา
โอ
3 งวดซ้อน
เปล่าที่
ตัวใดคะแม่บัว
งว้ดที่ผ่านมานั่นบ่26
ค่ะ
สองหก
สองหก
แม่น
อืม
จ้ะ
โอ้
326
สามสองหก
สามสองหก
สามสองหก อืมเกือบ
งวดที่ งวดที่ก่อนที่ผ่าน ผ่านตัวนี้ก่อนก็91
ตรงๆเลยนะ
แม่น
บ่ได้ตรงบ่ได้ตรง
เขาบ่ได้ตรงแต่มันเป็นตกกลับ
บ่ได้ตรง
ได้หนึ่งเก้าบ่
แม่น
เลขมันออกเก้าหนึ่ง
19 91
โอ้ถ้าฝันปานนี้บ่ตรงกับจักสิให้ว่าจังใดดอก แม่นบ่เจ๊ตัง
แม่นค่ะแม่น
ค่ะ
เออ
ตรงปานนั้นแล้วจ้ะ
เออซื้อเลขบ่กลับตับแตกคือเขาว่าได้เนาะเป็นจังไดงวดวันที่หนึ่งนี่
เออ งวดวันที่ 1 นี่บ่ฝันแล้ว
คือบ่ถามว่าผู้ใดมาบอก
แม่นบ่ ฮะ
ไหนมาบอกค่ะ
คือบ่ถามว่าให้มาบอก
แม่นบ่
แม่น
บ่ถามเลยแล้วเดี๋ยวเราก็สิเว้าสู่ฟัง อืมส่วนมากจะได้จากความฝันแม่นบ่แม่บัว
ความฝัน
เอองวดวันที่หนึ่งสิงหานี่ก็ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ห่วยว่าไปตามมีแห้งเนาะ
อ้าว มีแรงแต่ละเนาะจั่งฝัน
อ่าเอาเว้าความฝันสู่ฟังแหน่
ฝันว่าตาจันนี่เอาของมาให้
ตาจันนี่แม่นผู้ใดครับ
เพิ่นเสียชีวิตแล้วล่ะ พ่อใหญ่จัน
อืม พ่อใหญ่จัน
แม่น
อ๋อ
ที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านนั่นล่ะ อยู่ข้างบ้าน
เป็นเจ้าของที่ดิน
ครับ
เป็นเจ้าของที่ดินอยู่ข้างเรือนนะข้าง
แถวนั้นแต่เก่า
อ
บ้านต่อกัน
คงที
ืม
เลยนะ
นั่นน่ะเนาะ
อืม
คง
เพิ่นแบกกล้วยมาให้
ค่ะ
อ่า
แบกกล้วยมาให้สองเครือ
ครับ
มึงบ่ต้องไปปลูกยากหรอก กูแบกมาให้มึงกินแล้ว
อ่
ค่ะ
อืม
อืม
า
บ่ต้องไปปลูกยากเลยกล้วย
อื
ค่ะ
ครับ
อืม
ม
แล้วเบิ่นก็แบกมาให้สองเครือ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เอาหน่อไม้มาให้กะตาหนึ่ง
อืม อืม
กระตานเพิ่นก็เลยเลยว่ากูเอาหน่อไม้มาให้กระตาหนึ่งเด้อแล้วมึงเอาหน่อไม้ออกจากกระตา แล้วมึงก็ส่องเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
ส่องเบิ่งส่องเบิ่งก็แม่บัวส่องเบิ่งก็เห็นกระดาษนี่น้อยพันอยู่
อืม
ครับ
ก็เอามาแกะเบิ่ง
อืม
แกะเบิ่งก็มันเป็นตัวเลขอยู่หั่นล่ะ
บ่
ค่ะ แม่น
ห่วย อืม
อยู่ในกระตาน่ะ
อ
หน่อืไม้ก็กองอยู่
ม อืม
ก็มาให้มันแม่บัวก็เลยเอาหน่อไม้ออกจากกระตาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาออกเบิดแล้วก็เลยส่องเบิ่งก็เลยเห็น กระดาษน้อยๆอยู่ก้นกระตานั่น
ครับ
มันก็เป็นตัวเลขมันบ่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นสีสีแดงดอก
อืม บ่บ่สีบ่แดง
สีแม่นสีฟ้าๆนี่ล่ะ
อันขอขัดนี่เด้อค่ะแม่บัว
อ๋อ
ว่า
เอา
งวดงวด
ถาม
3 งวดซ้อนนั่นแม่นเพิ่นนี่บ่มาบอก
ตาจันนี่ล่ะ
ตาจันนี่
แม่น
อ๋อ
แต่ผีพ่อใหญ่จันนี่ล่ะเอามาให้
ค่ะทั้งสาม
ค่ะ
อื
งวดเลย
แม่นสามงวดต่อ
ม
พ่อใหญ่จันให้
กันเลย
เรื่องเกินหายยืนนี้มาถามเรา
โชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เออ
เนาะ
ที่เหล็ก
อืม
ตาจัน
งวดนี้เพิ่น
สีตาจัน
ตาจัน
ก็มาหาอีก
ผีตาจัน
เออผี
เพิ่นอยากให้โชค
อืม
ตาจัน
ให้ลาภเพิ่นเอาตัวเลขใส่หยังเกาะใส่หยังเกาะใส่
ใส่กระตา
เพิ่นมาลักษณะใดแม่บัว
กระตามาให้
เป็นมาแบบใดแม่
เพิ่นมาลักษณะใดบูป่ามาเลยล่ะ คือเก่า
ค่ะ
เฮ็ดจะได้แม่มนต์มาจากต้นอันนั้น
อืม
ไอ้บ่
จังซี่บ่
หมอเป็นอยู่
เป็นเป็นป่าอยู่หั่นแหม
อยู่หัวเฮือนผมเป็นเป็นปลาย่อมน้อย
มันเป็นป่าอั่น
ปลา
หนึ่งครับ
กอไผ่
โอ้
แต่ว่าก็
อยู่หั่น
เห็นอยู่
อันนี้เออ
เป็นป่า
เป็นปลากล้วยได้ครับอยู่หันเนาะพ่อเทือง
ป่ากล้วยตะกี้
เป็น
หรือบ่
เป็นป่ากล้วยป่า
เป็นปลากล้วยทั้งปลากล้วยปลาหยังหลาย
ป่ากล้วยกับป่าหน่อไม้
ครับโอ้นั่นร่วมกัน
ป่ากล้วย
เพิ่นจะบู
อยู่ในหัน
อืมอยู่นั่น
แม่น
ออกมาแต่หัน
น่ะบ่
แม่น
ล่ะเป็นที่เพิ่นอยู่หัน
ครับ
ตะกี้นั่นมันมีกอหน่อไม้แน่ป่ากล้วยแน่อยู่หั่น
เป็นแนวนั้นเนาะ
อื
แม่น
ป่ากล้วยป่า
มันก็
ม
ไผ่
บูออกมาเลย
แบกกล้วยมาให้เลยแล้วสองเครือบักใหญ่หนึ่ง
ค่ะ
สุกแล้วเด้เพิ่นว่ามึงบ่ต้องไปปลูกยากดอก
อืม อืม
ปลูกให้มันเมื่อยเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
ค่ะ
กูนี่กูแบกมาให้ละสองเครือเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เอาตัวเลขเด้
ตัวเลขนั่นอยู่ในกระตา
นั่นแหละฟ้าเปิดได้ได้เปิดได้ยังนี่
กำลังสิเปิดนี่ล่ะ
แม่นบ่
โอ้
ถามก่อนเนาะ
ยอยากได้ละได้
ก็บ่ถามก่อน
F
เธอได้
FC เพิ่นจะว่าห่วย
อ่า
พวกสูเว้ากันไปเบิดกันมานี่กูสิฮู้จักเทื่อบ่นี่ว่าซั่น
เปิดเปิดแม่บัว
อ่ะเปิดแม่บัว
เลขเพิ่นนั่นเจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
โอ
สอง
สอง้
เจ็ดห้าสอง
โอ้เพิ่นให้สามโตเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นเพิ่นให้สามตัวเลย
อืม
แต่ก่อนเพิ่นให้แต่สองเลยเนาะแม่
ให้สามแต่ว่ามันมันเข่าสอง
ให้สามคือกัน มันเข้าสอง
โอ้
จังหวะที่ผ่านมา
อ
ให้สามแต่เขา
เพิ่นให้
ืม
สอง
สามหกสอง
แม่น
ค่ะ
มีแต่เขาให้สามตัวแต่ว่าเขาตัวสองตัวนะ
อื
ให้สามเขาสองงวดนี้ให้สามเขายังแม่
ม
เข่าสาม
เขาสาม
เขาสามตัวเลยงวดนี้
เอ
โอ
ครับ
อ
สาม้โต
ย
คือคือ
ตรงโตเลย
แม่นสาม
คือ
แม่น
ตัวเก่งๆเก่งๆเลยล่ะบัดนี้
ค่ะ
อ่า
ตัวไหนก็ครับแม่บัวครับ
เพิ่น เพิ่นว่าสิให้แล้วสามตัว
ค่ะแม่
อืม
เออ
เพิ่นเพิ่นเข้ามาหานี่เพิ่นบ่ได้ว่าหยังนำเลยบ่
บ่ได้ว่าเลย เอาเลขให้แล้วเพิ่นก็กลับบ้านคือเก่าเราบูกอไผ่ไป้พุ่นล่ะเข้ากอไผ่เรานั่นล่ะ
โอ อืม อืม
บ้านเก่าเราอยู่หั่น
ค่ะ
มันจะมีกอไผ่
ทุก
อืม
กอไผ่ไง
กอไผ่ เขาเพจบางร้านกอไผ่หยังก็
ทุกเทื่อเพิ่นมาก็ให้ตัวเลขจังซี่เลยบ่แม่
ให้ตัวเลขเลย
โอ
อืม
งว้ดก้อนนี่ที่ว่าความฝันฟังงวดก้อนเพิ่นให้ทองก้อนบักใหญ่มา
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยบอกตัวเลขคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะแม่
อืม
งวดนี้เพิ่นก็บอกเจ็ดห้าสอง
อืม
ค่ะ
เจ็ดห้าสอง
แม่น
สองห้าเจ็ดนะคะ
เจ็ดเจ็ด
ถ้าถ้าให้ตัดสองตัวนี่ ระหว่าง
อ้าวเอาออกแล้วออกแล้ว
ดังคักแบบ
โอ้
โอ้
วันนี้ดังคัก
ดังครับ
ดังคัก
แล้ว
ย
เนาะ
ดังแท้
ระหว่างเจ็ดห้าห้าสองนี่แม่บัว มักตัวใด
มักบ่
แม่น
มักเจ็ดสองก็มักห้าสองก็มักนี่ล่ะ
คือบ่สังเกต
ค่ะแม่
สองตัว
คำว่ากล้วยสองเครือ
อืม
นั่น
นั่นแหละกำลังสิถามต่อ้ว่า
เออโอ แม่นแม่น
แต่แต่ว่าให้พี่ให้น้องแปลเอาแม่บัวแปลบ่เคยถือแค่เทื่อแล้วแต่
โอ
อืม
สิแปลเอากล้วยสองเทื่อนี่
้
อืม
กล้วยสองเครือเอ้ามัน
อืม
กล้วย
ก็เก่าเนาะเก้าสองบ่
กล้วย กล้วยถ้าแปลตามเฮาประสบการณ์เนาะกล้วยก็สิเก้าแม่นบ่สองนี่คือตายโตอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่านอนี่หนึ่งแท้
เอาเป็นหยังบานี่
มีโนมาอีกน้อง
เอานอใหม่ดิ
หน่อไม้เด้หน่อไม้
โอ้
กะตา
เด้
เออ
นอนี่เป็นหนึ่ง
อืม
หน่อไม้เต็มกระตา
กล้วยเป็นเก้า
อืม
สองก็คือสอง
อืม
สองยืนพื้น
ผู้เฒ่าบ่ต้องแปล
แมน
ครับ
ยูโตแล้วสอง
หนึ่งเก้าสองเด้อค่ะ
สอง
หนึ่ง
ครับ
FC
สองกับเก้าในยูโต
FC แปลแปลคอมเมนต์ FC มาบอกนำไปเด้อค่ะ
แต่นอนี่อาจสิ นอนี่
หน่อยหนึ่งอยู่แล้ว
หนึ่ง
แมนบ่
ไม่
ว่า
ว่าถือให้มันลูกไป
บ่ถือให้มันรู้ไปว่าสิเจตามว่า
แต่ก่อนแต่ก่อนสิได้นั่นก็เพิ่นก็บอกได้เด้
หึ
ก็ตัวเลขเพิ่นบอกได้คือว่าในงานคือกันเพิ่นก็เขียนใส่ก้อนทองสามหกสองมันก็
บ่
ค่ะ
อืม
ออกหกมันออกหก
อ๋อเมื่อกี้กำลังสิเว้างวดที่แล้วได้มอเตอร์ไซค์มาเลยลืมเลยแม่นบ่
อืมมันดังแล้วเนี่ย
เออ มันดังแล้ว <laughs> แสดงว่าเลขสามตัวแตกแน่นอนงวดนี้เนาะ
แตกงวดนี้แตกเพิ่นจะให้สามตัวเลยล่ะงวดนี้
เออ
เพิ่นได้บอกบ่แม่ว่างวดนี้จะให้สามตัว
อืม
เพิ่นก็บ่เว้าดอกแต่ว่า
ความรู้สึกบ่
แม่ความความรู้สึกแม่บัวนั่นนะ
อืมมันเป็นจังได
ว่าเพิ่นงวดนี้เพิ่นสิให้สามตัวเลย
อืมค่ะแม่
สรุปแล้วงวดวันที่หนึ่งนี่ เลขที่แม่บัวเห็นที่เพิ่นเขียนไว้ในกระดาษนั่นคือเจ็ดห้าสอง
แม่น
แต่ว่าท่านผู้ชมเบิ่งแล้ว ลองเอาความฝันที่เพิ่นเอากล้วย
สองเครือ
สองเครือ
หน่อไม้
หน่อไม้อีกจักอันหน่อไม้บ่ได้มีจำนวนเนาะ
กับตาหนึ่ง
หน่อไม้มีกระตาหนึ่งกระตาหนึ่งเลย
มีเอ่อใส่กระตามาอืม
คำว่าหน่อไม้นี่ก็ต้องเป็นหนึ่งกระตาก็เป็นหนึ่ง
เออ อ่า อืม
เนี่ยเจ๊ตังปีตีให้แล้วพี่น้อง
แล้วแต่ FC สิตีเอาเพราะว่าแม่บัวตีบ่คิ้วนั่นนะ
อ่ากระตาลางคนก็สิว่าศูนย์อีกได้
ค่ะ
อ่าการลองลองไปไปคิดเนาะฉะนั้นมื้อนี้เลขของแม่บัวนี่ชุดหนึ่งแล้วก็เลขที่จะเฮาซอยกันแปลนี่จากอ่าสิ่งของที่เพิ่นเอาเอามาให้นี่
แม่น
ก็คือ192
ค่ะ
แม่นบ่แม่บัว
บ่แม่
จ้าแล้วแต่
เอ่อขอขออนุญาตเพิ่มเนาะ
จ้า
จ้าแล้วแต่แล้วอ่ะ
เอ่อ 192 กับ752ตามนั้นเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอานะครับอ่า
อ่ะเขียนลงมาครับแอดมิน
อ่ามีมีหยังฝาก FC เพิ่นแหน่ฮะนี่
บ่มี
บ่มีเว้าง่ายเนาะเจ้า
บ่มี
ฝากสามโตเนาะ
เออ
ฝากแค่สามตัวงวดนี้
อ๋อเข่งเข่ง
ฝากกระดูฝาก
ฝากไปเลยสามตัว
อืม ครับโอ้เอาโชว์ตัวเลขให้เพิ่นแน่เดี๋ยวผู้ลังคนกับบ่ได้
สามตัวไปเลย ฟันฟันจะเลยจะ
เอ
ฟัน
ฟัน
่อ
ฟันฟันเลย
ฟันฟันเลยนะ
โอ
ฟันตัว
อ่า
เคครับ
ไหนแม่ฟันตัว
เดี๋ยว
ฟันตัวไหนบอกฟันเจ็ดห้าสองนี่แหละ
ไหน
เจ็ดห้าสองฟันธงเลยครับ
สามตัวไปเลย
ครับผม
ฟันธงขาดครับ
จ้า
เอาเ
ผม
ฟันธงนะคะเจ็ดห้าสองเจ็ดห้า
ขียนแล้วเราไป
เอาขอบคุณแม่
สอง
แต่ว่าจะ
บัวครับขอบคุณครับแม่
แล้วก็อย่าลืมนะ
จ้า
บัว
คะความฝันนะ
สวัสดีจ้า
แต่แต่การอย่าลืมไหน
คะหนึ่งเก้าสอง
ค่ะค่ะ
หนึ่งเก้าสองสองเก้าหนึ่งก็อาจจะเป็นได้อาจจะกลับมานะคะ FC
เอ่อหนึ่งเก้าสอง อืม อืมนะครับ อาจจะกลับมาก็ได้เนาะ
อ่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
นะครับเป็น อ่าเอานะครับ
แคปแคปแคป
เจ็ดห้าสองหนึ่งเก้าสอง
หันมาทางผีได้แม่บัว แม่บัว
อ่าให้ระวังเก่าในเด้อเก่านี่อันตรายนะครับท่านผู้ชม ระวังเก่ากลับหัวกลับหาง
แคปหน้าจอด้วยค่ะ FC ค่ะ
เก้ากับหกอาจจะ
เนาะ
ของแม่บัว
เป็นตัวเดียวกันหนึ่งเก้าสองหรือหนึ่งหกสอง
อืม แมน ครับครับยายบัวเพิ่นว่าบ่มีหยังท้ายสุดนี้นะครับ ขอบคุณแม่บัวนะครับ ที่ได้มาเว้าความฝัน แบ่งปันตัวเลขให้กับท่านผู้ชม FC แต่ละช่องนะครับได้ไปใส่เป็นแนวทางเนาะแม่บัวเนาะ
จ้า
ครับท้ายสุดนี้ขอบคุณแม่บัวหลาย ๆ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่บัวเด้อเอาเลี้ยวเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ